ไปนาทอนนะครับท่านผู้ชมถูกตัวหนึ่งนะครับ ช่อนใหญ่ครับท่านผู้ชมช่อนใหญ่หรือเปล่า ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ เลย ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเหมือนเดิมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาใส่เบ็ดอีกแล้วนะครับผม ผมก็ไม่ได้มาใส่หลังบ้านนานแล้ว ปลามันน่าจะโตแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็มาใส่ไม้หลังบ้านเหมือนเดิมนะครับเหยื่อที่ผมจะใส่ก็เป็นเหยื่อจิ้งหรีดที่ผมซื้อมาจากคลิปที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปใส่เบ็ดก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นละตะวันตกดินแล้วนะครับผมเหยื่อที่ผมจะใส่ก็เหมือนเดิมครับจิ้งหรีดที่ผมซื้อมาคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้แบ่งมาเลยอยู่อีกบ้านอีกส่วนหนึ่งนะครับผม โอเคผมก็ขอตัวใส่เบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมืดค่ำเอาซะก่อนนะครับผม ไปครับใส่เบ็ดกันเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนกลับให้ดูว่ามันจะถูกปลาหรือเปล่านะครับผมโอเคไปใส่เบ็ดดีกว่า let's go ก็ค่ำแล้วนะครับท่านผู้ชม ใส่เบ็ดไม่หมดครับผมนี่ เหลืออีก20หลังผมจะทิ้งไว้นี่แหละ ตอนคืนค่อยกลับมาใส่ก่อนนะครับผมกลับไปเอาเบ็ดก่อนนะเพราะว่าผมไม่ได้เบ็ดมาแต่เราเดินดูรอบกลับเลย ใส่ประมาณ20หลังเหมือนกันเลยที่ใส่มานะ โอเคผมไม่ได้ไปใส่หน้าท่อฝั่งนู้นอีกนะครับ3หลังเพราะว่าเมื่อเช้า เมื่อตอนเที่ยงผมเห็นปลาช่อนใหญ่มันออกมานะเราลุ้นว่ามันจะได้ปลาไหมเดี๋ยวเราเดินกลับเลยว่ามันจะถูกปลาหรือเปล่าท่านผู้ชมไปดูปลากันเลย Let's go ไปครับไปดูปลากันเบ็ดผมทิ้งไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อยมาเอานะครับผม ดูปลานะ มันจะถูกหรือเปล่า ผมใส่ไว้แถวนี้นะ แถวนี้ว่าไง โอ้โหหลังนี้ นู่นเข้าไปนู่นครับท่านผู้ชม โอ้หลุดแล้วครับ โอ้โหเหยื่อหายแซบ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนแป๊บนึง ดูเลยนะครับพาเดินกลับเลยนะครับผม นี่ทางน้ำไหลเลยนะครับผมเดี๋ยวจิ้งหรีดไป เดินกันไป <coughs> ข้ามซะก่อนนะครับท่านผู้ชม ยังอยู่ครับหลังนี้ เดี๋ยวใกล้ ยังอยู่ครับ โอเคถ้าหลังไหนถูกเดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับผม โอเคครับไปนาทอนนะครับท่านผู้ชมถูกตัวหนึ่งนะครับ ช่อนใหญ่ครับท่านผู้ชมช่อนใหญ่หรือเปล่า ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ เลย โอ้โหท่านผู้ชมคุ้มแล้วตัวนี้แหละครับที่ผมเห็น โอ้โห ผมใส่ซ้ำหลังเดี๋ยว ขอเก็บปลาก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยดูผลงานข้างบนข้างทางนะมันใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวผมจะให้ดูผลงานเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมมันใหญ่จริงนี่แหละตัวที่ผมเห็นตอนเที่ยงนะครับเที่ยงวันนี้นะครับผมอู้ นี่ ไอช่อนไอช่อนฮ่าฮ่าได้แล้วนะครับผม ต้องขึ้นเอามาให้ดูข้างบนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกน้ำซะก่อน นี่ ไซโลบวกได้นะครับผมนี่ไอช่อนนะ โอ้โห ดูดิครับผม นี่ดูมือผมเลย 3 นิ้วได้นะครับผม ก็โลบวกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเดินปักเบ็ดที่เหลือนะครับ ผมก็ได้มาแล้วรอบแรกหนึ่งแต้มปลาช่อนใหญ่ นี่ ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเดินปักเบ็ดต่อกันเลยครับ ไป ถ้าหลังไหนถูกหรือกินยังไงเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูเหมือนเดิมแหละครับผมไป ผมก็ได้ทำการจับเขียดด้วยนะครับผม ไปใส่เบ็ดต่อครับผม เดี๋ยวมันจะ หมดเวลาซะก่อนนะครับ โอเค ไปเลย เดินมานะครับท่านผู้ชมหลังนี้ ผมว่าหลุดแน่นอนนะครับ ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด ช่อนปลาช่อน กินลึกไหม ไปอยู่นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ แต้มสองรอบสองครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะยามรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะ อู้เกือบหลุดว่ะ สวยๆครับ โอเค นี่ โอเคครับ ขออนุญาตแกะปลาแล้วไปดูหลังต่อไป โอเคครับ ฟ้าร้องนะครับ ผมต้องรีบเข้าบ้านนะ ว่าจะยามสักสองสามรอบฝนก็ตก เดี๋ยวผมไปนั่งคิดดูก่อนนะครับ เผื่อฝนมันหยุดตกนะ นี่ได้แล้วแต้มหนึ่งโอเค ไปดูหลังต่อไปเลย หลังนี้ครับท่านผู้ชม เห็นแล้ว ผมเดินมาเห็นพอดี ปลาหมอใหญ่ครับ โอเค เดี๋ยวดึงยากก่อนเดี๋ยวหลุด ปลาหมอใหญ่ครับ โอ้ เรียบร้อย รอบสองได้มาสองแต้มครับ ปลาหมอใหญ่ไซส์สวย โอเค แกะปลาแล้วดูหลังต่อไปครับ
โอเคก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในตอนเช้ากันด้วยนะครับผม ตอนเช้าเป็นเวลา6 โมงเลยนะครับผมโอเคได้เวลามาดูเบ็ดนะว่ามันจะถูกหรือเปล่า เมื่อคืนผมก็ยามไปสองรอบนะครับผม ก็ได้ตัวใหญ่ไปบิ๊กเบิ้มไปตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาช่อนไซส์สวยตัวหนึ่งแล้วก็ปลาหมออีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสามตัวสามแต้มเลยแล้วก็มาดูตอนเช้าว่ามันถูกหรือเปล่า ผมมองไปหลังแรกแล้ว มันจะไม่ถูกนะ โอ้ อยาก ไม่ถูกครับ แต่กินนะครับผมอย่าหาย ตอนหลังไหนถูกเดี๋ยวผมก็จะถ่ายดูเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ผมจะเดินดูเบ็ดดีๆด้วยเดี๋ยวมันหาไม่เจอนะครับผม โอเคเดี๋ยวเก็บเบ็ดดีกว่า ไปครับ let's go ตอนเช้าไม่ถูกสักตัวเลยนะครับท่านผู้ชมเหยื่อหมดทุกหลังเลยนะครับเหยื่อเขียดก็เหลือครึ่งตัว นะครับ เพราะว่า เหมือนมันจะหลุดแหละเนาะมันก็พันนู่นพันนี่ไปด้วยแหละบางหลัง เพราะว่ารอบสามผมไม่ได้มายามนะถ้ามายามมันก็น่าจะได้ปลานะผมเก็บเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ขอตัวกลับบ้านนะครับผม ไม่ถูกครับวันนี้มันตอนเช้าไม่ถูก แต่เมื่อคืนก็ได้บิ๊กเบิ้มไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ไซส์สวยปลาช่อน ไซส์สวยหนึ่งตัวนะปลาหมอใหญ่อีกหนึ่งตัวก็เป็นสามแต้มนะครับเมื่อคืน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมกันด้วยนะครับผม นะครับ โอเค กลับบ้านเดี๋ยวครับผม let's go.